เบนซ์ เอ็น เค ศูนย์รวมเบนซ์นำเข้าป้ายแดง พร้อมเบนซ์ used car มากที่สุดในเมืองไทย
มาที่คันแรกของเรา มีใครชอบ มีหลายคนเนี่ยเป็นเป็นสาวกกระทิงใช่ไหมก็ต้องชอบคันนี้ คันนี้เป็นรถที่พิเศษมากนะครับ เพราะนี่ไม่ใช่มูชิโลโก้ธรรมดา นี่คือ เอส วี มีใครอยากจะอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับคันนี้บ้าง
ถ้าเราวิ่งในเมืองไทยอะครับมันสามารถทำความเร็วได้ที่ถนนแบบความเร็วได้เต็มที่เท่าไหร่อะฮะ
ครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ เพราะถ้าเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้องโดนจ่ายตังค์ครับ
ถูกต้องครับ <laughs> มันจะมีตำรวจกล้าจับเลยฮะ
<laughs> จริงๆ ตอนนี้มีครับ เพราะว่าจะบอกว่าพวกเราตอนนี้กำลังเครียดกันมากนะครับ เพราะว่าจะมีจดหมายส่งมาที่บ้านเลย
อืม
ตอนนี้ตอนนี้คือ มีกล้องอยู่บนทางด่วนเยอะมากนะครับ พวกเราต้องต้องเริ่มจำกันไว้ว่ากล้องเนี่ยอยู่ตรงไหนกันบ้าง
อ๋อต้องต้องจำเลยนะฮะ
ต้องจำครับ แล้วก็จะขับรถให้มันอยู่ในกฎกติกามารยาททุกอย่าง เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยเขาจะมีหลักฐานส่งมาที่บ้านเรานะครับ จะมีรูปรถของเรา แต่ต้องชมนะฮะว่าเวลาเขาส่งมาเนี่ยรูปรถมันจะสวยมาก เพราะมันจะเห็นรถรถเราเนี่ยวิ่งอยู่ พร้อมกับทะเบียน แล้วก็จะมีการซูมทะเบียนด้วย
อ่าฮะ
ว่าคุณทำผิดจริงณวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่
อืม
ซึ่งพวกพี่ๆผมจะเซ็งมากเพราะโดนจับที่ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสาม นะครับ
อ่าฮะ
ถ้าเกินมานิดเดียวก็โดนจับแล้ว คันนี้ทำได้ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นนะครับ แต่ต้องหา
สามร้อยขึ้น
หาถนนขับครับ คันนี้นี่ต้องบอกว่าเป็น เกือบ hypercar ครับ เกิน supercar แล้วครับ ด้วยสเปคของเขา
ว่า
เกียร์แบบตัวล่าสุดแล้ว ครับ หลายคนที่ซื้อ Aventador ไปก็ยังรู้สึกว่าคันนี้เป็นรถที่ ใช่ที่สุดใช่มากกว่า
นั่งได้ไหมฮะ
เอาเลยฮะ เข้าไปเลยครับ
อ่า
ประตูนี้เป็นแบบ scissor door นะครับ คันนี้พิเศษทั้งรูปลักษณ์ภายนอกและภายในนะครับ ข้างในนี้เป็น Alcantara ทั้งหมดนะครับ
ว้าว
แล้วก็คันนี้สั่งเป็นออปชั่นพิเศษเป็น stitching สีส้ม สุดยอดมากครับ ข้างหลังก็เป็นแบบรังผึ้งแล้วด้วย เห็นไหมครับ มันจะมีดีไซน์ คันนี้นี่มันจะแบบว่ามีมีความด้านตรงนี้เป็นคาร์บอนทั้งหมด คาร์บอนแท้นะครับ ประตูนี้เป็นคาร์บอนทั้งหมด ตัวนี้ก็คาร์บอนทั้งหมด ตัวนี้ก็คาร์บอนทั้งหมด
ขับไปรับสาวนี่น่าน่าจะเท่นะครับ
ก็ ก็เท่นะครับ แต่ว่าสาวบางทีขึ้นรถพวกนี้จะลำบาก
ทำไมฮะ
ประตูมันเปิดลำบากเขาเข้าออกลำบาก แล้วบางทีผู้หญิงเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบเสียฟอร์มครับใช่ไหมบางทีผู้หญิงเขาจะไม่ค่อยชอบแบบเสียฟอร์มถ้าเขาใส่กระโปรงมามันจะลำบากมากสำหรับเขาเลยครับ
ขอขออยู่ในนี้เลยได้ไหมฮะออกไม่ได้
<laughs>
ติดขา
อ่า ได้ครับ มีใครอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับคันนี้ไหมครับ
สเปคของตัวเนี้ยมันแรงกว่าตัว ห้าเจ็ดศูนย์ Super Tetra แต่ว่า
เยอะ
คือดูจาก record แล้วเหมือน ห้าเจ็ดศูนย์ จะแรงกว่าจะเร็วกว่านะครับ
คือมันอย่างนี้รถรถที่ทำออกมาเนี่ยโอเคไอ้นั่นมันมันเทียบกันยากเพราะว่าไอ้นี่สิบสองสูบอันนั้นมันแค่สิบสูบแต่อย่าลืมนะครับว่าน้ำหนัก คันนี้มันมากขึ้น ดังนั้นการจะขับขี่ใน track ในถนนเนี่ยคุณต้องขับได้เป๊ะจริงๆและอย่าลืมนะฮะว่าใน track เนี่ยไม่ได้มีทางตรงที่ที่วิ่งเกินสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้นเวลาจะใช้รถแบบนี้มันมันมันจะไม่เหมือนกันถ้าถามว่าขับง่ายกว่าซูเปอร์เล็กเนี่ยขับใน track มันก็จะง่ายกว่าขับอย่างเงี้ยเนี่ยอาจจะเหนื่อยกว่าหน่อยเพราะว่ารถมันจะใหญ่อย่างเงี้ยจะเหมาะกับกับทางตรงครับการทำ high speed จะดีมากเพราะสิบสองสูบด้วยรู้ไหมว่าชื่อมูชิโลโก้เนี่ยมันมาจากไหน กระทิงที่โดนแทงไปสิบหกครั้งแล้วไม่ตายแล้วก็วัวที่ชื่อมูชิโลโก้เนี่ยเลยถูกส่งไปที่ฟาร์มที่เรียกว่ามวยราแล้วลองดูดิว่ามวยราเนี่ยก็คือรถรุ่นในตำนานของ Lamborghini ในเรื่องของพวกกระทิงดุที่สเปนอย่างเงี้ยครับอันนี้ต้องย้อนกลับไปแบบเป็นเรื่องราวร้อยสองร้อยปีแล้วนะท็อปเคยมีอยู่คันหนึ่งครับรุ่นรุ่นนี้แหละครับราคาคันนี้ก็ต้องมียี่สิบบวกลบอะครับ สิบสองสูบแต่ว่าลักษณะการขับขี่ของมันมันจะนิ่มๆหน่อยสบายหน่อยแต่ว่าถ้าต้องการจะไปตรงแรงๆมันก็ได้อยู่ก็สบายเยอะเลยครับจริงๆจริงๆสบายเยอะสบายไปหน่อยสำหรับผมผมท็อปท็อปท็อปเป็นคนไม่ชอบขับรถสบายครับก็จากนี้ไม่ครับก็มาขับแบบนี้ ผมใช้นี่เสร็จปั๊บผมมาเปลี่ยนเป็นแบบนี้คือคันนี้มันมันแรงครับแต่มันขาดคำว่าเร้าใจอย่างเฟอร์เนี่ยมันจะมีคำว่าเร้าใจแต่มันอาจจะขาดคำว่าสบายหรือว่าความ practical ที่สามารถจะขับไปไหนมาไหนได้ใส่ของได้เยอะอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะขับไปหัวหินเมื่อไหร่ก็ได้กับครอบครัวถ้าจะใส่สาวอันนี้ก็จะได้สัก สามคนแต่อัดได้ก็ประมาณอีก สี่คนได้ครับ
ได้ฮะ
แต่ถ้าจะนั่งตัดก็ได้อีกครับก็แล้วแต่ว่าจะเป็นยังไงวันนี้เราก็ได้ดูโชว์รูมของเรานะฮะและด้านหลังนี่ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย ท่านเฟรมครับ หม่อมฮะหม่อมหม่อมหม่อมสวีทกันอยู่กับคุณพึ่งอะฮะ
ครับ ครับ
ฮะ
ครับพามารีวิวรถครับ
แล้วนี่จะพาจะจะพาคุณพึ่งไปไหนแล้วครับเนี่ย
พามารีวิวรถครับ
เรามาดูรถกันอยู่ตรงนี้แล้วแล้วคุณก็ไปนั่งอีอ๋ออ๋ออีก็อยู่สองคนอย่างนี้มันมันถูกต้องที่ไหนแล้วฮะ
ก็นิดนึงครับแฟนแฟนคลับแฟนคลับแฟนคลับ
อ๋อแฟนคลับเฮ้ย
นะ
แฟนคลับ
ครับ ครับ
คือจะบอกว่าตัวเองเป็นแฟนเขาแล้วขับรถให้เขาอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับอืม
ตกลงแฟนคลับหรือแฟนคลับฮะ
นิดนึงนิดนิดนานๆครับนานๆทีนึงอะไรอย่างนี้ได้เจอเขาแหม
แหมโอเคโอเคไหม
ก็เนี่ยมานั่งคันนี้สักนิดนึง
แหมผมผมนี่ยอมยอมท่านจริงๆนะฮะ
ขอบคุณมากครับพี่ท็อปพี่ผมยอมพี่ท็อปมากกว่าพี่
โอเคนะฮะวันนี้ก็ถือว่าได้สนุกกันไปแล้วนะครับแล้วหม่อมผมนี่ก็จะเออาจจะสตาร์ทซิ่งอย่างเดียวเลยนะครับและหลังจากนี้นะครับทุกคนที่มาอยู่พวกเราในวันนี้นะฮะจะได้เห็นเบื้องหลังการทำงานในการถ่ายทำของรายการ Bangkok Supercar นะครับซึ่งเราเตรียมฉากไว้แล้วตรงนู้นนะครับถ้าพร้อมแล้วตามเข้ามาเลยครับ
เป็นยังไงบ้างครับผมกับทางกิจกรรมที่ทางรายการ Bangkok Supercar ของเรานั้นจัดขึ้นวันนี้ ทางแฟนคลับของเราได้มีโอกาสได้มา meeting กับทางพิธีกรทั้งผมและทางพี่ท็อปแถมยังได้รับของที่ระลึกจากรายการของเรานั้นกลับไปกันอีกด้วย เดี๋ยวคราวหน้านะครับผมเรามาดูกันอีกว่าทางรายการของเรานั้นจะจัด meeting อะไรให้กับทางแฟนคลับของรายการอีกสำหรับท่านผู้ชมนะครับผมสามารถติดตามข่าวของรายการได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Bangkok Supercar Club นะครับผมแล้วมาดูกันอีกว่าครั้งหน้าเนี่ยเราเองจะมีกิจกรรมอะไรที่จัดขึ้นให้กับทางแฟนคลับขึ้นอีก และพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับผม ขอบคุณครับและสวัสดีครับ
ไปมอเตอร์โชว์ก็ไปมาหลายรอบแล้วเขาก็กั้นไว้ตลอด <laughs> ผมว่าวันนี้ก็ดีดีดีใจมากครับที่ได้มีโอกาสได้มา นั่งอยู่หลังพวงมาลัยครับ แค่นี้ก็เป็นสุขแล้วครับ